นาฬิกานะครับจะประกอบพิธีนะครับเซเจียงตั้งนะครับหรือว่าชำระศาลเจ้านะด้วยไม้หอมแล้วก็ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนะครับถึงสี่ห้านาฬิกานะครับก็จะประกอบพิธีการอัญเชิญองค์เกี่ยวกงไซโกนะครับแล้วก็องค์กีหงไตเตนะครับ
โอเคได้แล้วครับแม่ขอบคุณนะครับ ขออนุญาตนะครับ
ก็เป็น ปกตินะครับก็ศาลเจ้านะครับกระทู้ของเราก็ จะได้มีโอกาสนะครับ ต้อนรับนะครับ จริงๆศาลเจ้าเป็นของคนทุกคนนะครับก็เรา ในนามคณะกรรมการศาลเจ้าก็ยินดีต้อนรับนะครับจากทุกฝ่ายนะครับมาเยือนศาลเจ้าของเรานะครับวันนี้คุณพิธานะครับ สสนะครับ ก็ได้ให้เกียรตินะครับ
สวัสดีชาวภูเก็ตทุกคนนะครับวันนี้
เดินทางมาเยือนศาลเจ้ากระทู้ของเรานะครับก็
ขออนุญาตเข้าพื้นที่มา ร่วมเทศกาลอันสำคัญของคุณภูเก็ตมามากกว่าสองร้อยปีนั่นก็คือ
ภายในนามคณะกรรมการศาลเจ้านะครับก็ขอต้อนรับนะครับ ก็เป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับ
เทศกาล กินผักนะครับถือศีลกินผักของ
ไม่ว่าจะพรรคไหนนะครับฝ่ายไหนมาเยือนเรานะครับเราก็ให้การต้อนรับนะครับเพราะอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับ
ชาวภูเก็ตเข้าใจว่าเก้าวันใช่ไหมครับ ก็วันนี้เป็นวันแรกก็ขอ เข้าร่วมงานบุญกับพี่น้องชาวภูเก็ตด้วยกันครับ
ศาลเจ้าก็เป็นของเราทุกคนนะครับ
ขอให้สุขภาพดีแข็งแรงแล้วก็อนุโมทนาบุญทุกท่านด้วยครับ
ครับโดยนามคณะกรรมการศาลเจ้าและพี่น้องชาวกระทู้
ครับผม
ยินดีต้อนรับทุก
ก็ เชิญชวนทุกท่านนะครับมาถือศีลกินผักนะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
ทุกคณะนะครับ ที่มาเยือนศาลเจ้ากระทู้แห่งนี้เราถือได้ว่าท่านคือพี่น้องของเรา
ซึ่งเป็นประเพณี มากว่าสองร้อย กว่าปีแล้วนะครับที่ชาวภูเก็ตนะครับ
ครับ
ใช้หรือว่าพิธีการเจี๊ยะฉ่ายนะครับ ก็วันนี้เป็นพิธียก